อ่ะ เพื่อนๆครับ เราอยู่กันที่ แม่กลางหลวงกับ
โอ้ผมว่า
กาแฟสมศักดิ์
อันนี้ผมเอาแบบมาผมทำสดอยู่ที่ 35,000 แต่ว่าเครื่อง
นะครับ สมศักดิ์ คอฟฟี่ นี่คือโรงคั่วครับ
700,000 700,000นั่นนะแพ้อันนี้
นี่โรงคั่ว
อ่า
คั่วได้ก็5 กิโลเครื่องประมาณสัก 4-5 หมื่นเนี่ย180,000คั่วได้แค่นี้เดียว
อืม
45,000นี่คั่วได้แค่ครึ่งกิโล
อืม
อันนี้14 กิโล
ว่าได้10 กิโลเลยโอ้
10 กว่าโล
นะครับ
โห
อันนี้ผมจะทำให้เสร็จก็มีอยู่
นี่โรงคั่ว
อืม
อันนี้สมัยก่อนแล้วเนี่ยสมัย20 กว่าปีแล้วผมผลิตตอนนั้นไฟฟ้าไม่มีไง
อืมครับ
ผมผลิตออกแบบระบบไฟฟ้าที่นี่หมด
อ๋อ
โอ้
โรงคั่ว
ให้มา
อืม
กาแฟ
ทำงานเอง
อืมอืม
อันนี้ทำให้ลูกค้าแหละเพราะ
นี่ฮะ
อืม
ลูกค้าอยากมีหม้อคั่ว
นี่วัน
อ่า
คนเดียวส่วนตัว
พี่สมศักดิ์วันทั้งวันก็อยู่กับกาแฟนี่นะ
ตามแบบนี้เลย
ก็อยู่กาแฟอยู่กับบ้านพักแค่
อืม
จนนี้
นี้แหละ
อืม
ตอนนี้ถ้าดมจักรแลก็คือกลิ่นกาแฟเลย
อ๋อนั่นเนี่ยนั่น
นี่
ก็
อย่างนี้เลย
ต้องคั่ว
ตอนเทก็เทอย่างนี้เลยครับผม
ครับ
โอ้ยกดำเลยโอ
ปึ๊บ
ง่ายแล้วก็ไม่ผมไม่อยากให้รถชนนะแต่ว่าถ้ารถไม่ชนไปซื้อมาแพง
้ อืม อืม
อันนี้ อะไรรถ
อืม
เผารถยนต์น่ะไล่ท้อนน่ะเอาทั้งหมดเลยโคตรชุดเลยมาใส่
อืม อืม
ก็รถมันชนเยอะๆเลยมันซ่อมไม่ได้แล้ว
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าผมไปเอาเหล็กกลืนนะกลืนแล้วสเปรย์มาไม่ได้
ครับ อืม
แต่ถ้าเผารถยนต์มาออกแบบโรงงานไง
ครับ
มาได้เป๊ะเลย
อืม
จะเอาลอดช้าลอดจับมาได้หมดไม่ต้องตอนนี้ผมทำผลิตตัวใหม่
อ่า
ผมให้หลานผมไปกลืนเข้ารถกลืนอยู่
อ่า
อันนี้ต้องไปจ่ายตังค์
อะไรนะ อ๋อจ่ายนี่ก็ได้จ่ายที่ผมก็ได้จ่ายที่เด็กก็ได้ ไหน
เนี่ยรวมหมดค่ะ ข้าวสารสอง
ผมมือ ใส่ถุง
ผมเจ็ดได้มัดเหลียวครับผมเจ็ดได้มัดตัวเลย
ให้ป้าหน่อย มาเจอ
ทุกคนครับเราอยู่กัน
เตาอัตโนมัตินะครับไม่มันปืน
บ้านแม่กลางหลวง นี่มากินกาแฟกันครับ
ต้องใช้เตาอัตโนมัตินะครับ
กินกาแฟไม้ฟืนครับ
เอามาพี่มา
เอาลิ้นครับลิ้น นี่มาชิมกาแฟครับมาชิมกาแฟ
ไป ลองจิ้มกุนแก้ว
มาชิมนั่นนี้
เดี๋ยวถือรับเป็นตัน
มาชิมกาแฟ
คนตายเป็นนะมาจากนู่นนะ
ครับ ครับ
นี่มาจากจังหวัดไหนอ่ะ
ลูกปลาหัดใหญ่
อ๋อสงขลาอยู่จังหวัดเดียวกับเราดิ
ครับ หายใจ
เนี่ยกับตัวที่เทวันนี้กับการรับเป็น
มา กินกาแฟก่อน เดี๋ยว
ไปมานั่งชิมกาแฟกัน
ไปอีกได้ เอาตะมัน อย่างขี้เกียจอยู่
เม็ดกาแฟ
เนี่ย ตัวนี้จะเข้มขึ้นมานิดหน่อย
โคตรเลยพี่อร่อย
ตัวนี้ คั่วอีกหม้อหนึ่ง หม้อเมื่อกี้นี่หม้อนี้แต่หม้อนี้หม้อที่คั่วเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อช่วยเลยครับแต่อยากรู้ไหมมัน
ครับ เอาแค่ฝั่งนี้เอาออกแบบนี้
ครับผมครับผม
เอาดิครับ มันแล้วแต่ที่คนชอบกาแฟนะ มันไม่อยู่ที่บอกว่าพันธุ์ไหนอร่อยนะในโลกนี้ไม่มีหรอก ผมพูดอย่างนี้คนด่าผมเยอะเลย
ตามที่วน
ครับ
เอาเลย เอาเลยน้อง
ร้อนได้น้ำตาลมา
ไม่
พี่แล้วไหม
ไม่กินไม่กิน ไม่กินไม่กิน
ไม่กับไม่หอมได้แต่หนักเราตาเค็มเลย
ไปกินมา
ผมดัก
เขาก็พูดอย่างนั้นแหละคนโบราณพูดอย่างนั้นแหละตอนไป
บดกาแฟครับบดกาแฟครับ
แยกกันเยอะ
หมดยัง
ไปทางที่คนไม่โหลด
มาทางนี้มาทางนี้
ฉันจะกินน้ำช่วยบอกคุณสมบัติของใบนี้นะเดี๋ยวไต่ไว้
อ๋อ
ครับ
อันนี้ผมไม่พูดอย่างนี้แล้วพังหลายรายแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับไปฟังที่สงขลาเลยเดี๋ยวไม่ฟังที่นี่หรอก
แล้วเวลาเข้ามาเที่ยวที่เนี่ยครับก็เที่ยวไหนกันเที่ยวอะไรยังไง
ก็มีหลายที่ครับที่นี่ก็เดินน้ำตกเขามานอนที่นี่ก็จะมาพักรีสอร์ทที่นี่ก็ไปนอนเยอะตื่นเช้าก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น บางกลุ่มก็ไปตอนเย็นไปดูพระอาทิตย์ตกแต่ว่าบางกลุ่มก็ไปเดินน้ำตกบางกลุ่มไปเดินกิ่งไม้ปานไปโครงการหลวงไป ที่แหละที่เที่ยวเยอะครับแต่ว่าถ้าหน้าฝนก็จะนา
มาดูนาขั้นบันได
ฝันอำเภอแม่แจ่มก็ติดกันนะ
ครับ
ก็ไม่กี่กิโลเขาจะไปถ่ายรูปลงวิวนาขั้นบันไดเยอะว่าไร่ข้าวโพดอย่างเงี้ยแต่ถ้าฝันนี้ที่เป็นเขาได้ทำสวนดอกไม้อะไรน้อยๆมีแถว ขึ้นไปอีก4 กิโลก็จะมี พื้นที่โครงการหลวงที่สร้างให้ของ สวนหลวงสวนอะไรพวกนี้มีเยอะอยู่ไปถ่ายรูปเนี่ย มีแต่ว่าสวนดอกไม้ชาวบ้านก็มี
ครับ
แล้วพืชผักผลไม้เนี่ยมันอยู่ตามฤดูกาลแล้วเนาะ แต่ฤดูกาลนี้ก็จะมีพืชเมืองหนาวที่มาจากจีนมาจากที่อื่นแล้วก็มาปลูก ของในหลวงเนี่ยก็จะมีอยู่ในโครงการหลวงมีขาย
ครับ
แต่ว่าถ้า ฤดูกาลทั่วไปก็จะเป็นพืชผลไม้ในหมู่บ้านเนี่ยก็มีอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นอะโวคาโดเป็นอะไรนี่พวกนี้
มาจาก
ก็จะหมดลูกแล้ว ก็จะมีที่ลูกใหม่ที่มาจากต่างประเทศ
ลูก
แต่ลูกค้านี่เยอะปีนี้ไม่ได้ขายว่าปีนี้ตั้งแต่โควิดปั้นอ่ะ
เน่าหมดเลยใช่ไหมครับ
ทิ้งเลย
ได้ข่าวทิ้งเลย
อ๋อทิ้งเหรอครับ
เอาทิ้งก็ไม่ได้ส่งออก
จะขายใครล่ะ
ไม่มีใครมากิน
ถ้าอะโวคาโดนี่คนที่มีห้อเย็นอ่ะว่าห้อเย็นก็ซื้อไม่ได้อีกไง แต่มงนี่ส่วนใหญ่เขาซื้อห้อเย็นไว้นะ หลายแสนนะ
ครับ
แต่ถ้ามีห้อเย็นเนี่ยเก็บไว้ช่วงนี้ขาย แต่ว่าชาวกะเหรี่ยงไม่มีห้อเย็นสักคนอ่ะ ก็ทิ้งอย่างเดียว
โอ้ยเสียดายมากนะ
ผลไม้ต่างๆเนี่ยถามว่ากรุงเทพ ไม่ได้กินเลย กะหล่ำปีหัว1,000 4 กี
ครับ
ละ15 บาทตกที่หัวละ60แต่ที่นี่ไม่มีใครขายไม่มีใครกินแล้วทิ้งเลย
โอ้ ไม่มีค่าเลย
ไม่มีเลย
โอ้โห
นอกจากคนที่เนี่ยเขาจะรวมตัวกันแล้วไปเก็บแล้วส่งไปแจกส่งไปแจกแล้วส่งไปแจกไม่ใช่ง่ายด้วยนะ
ไปส่ง โอ้พับ อ่า
ต้องผ่านขั้นตอนของหน่วยงานภาครัฐอีกอะ
โอ้
เราไปแจกคนเดียวก็ติดคุกอีกอะ
ครับครับ
ช่วยแล้วชาวบ้านก็ทำกันอย่างเงี้ยทั้งหมู่บ้านอะ
อืม
แล้วก็ที่เขากู้เงินธนาคารมาก็ต้องเป็นหนี้ไป
ไอ้ค่ะเรียบร้อยเลย
ที่คนทำไร่ทำสวนเนี่ยกู้เงินธกสให้ได้ไม่เกิน50,000ไง เป็นหนี้กันเพราะขายของไม่ได้มาดูทะเลดีๆหน่อย เรือไปอยู่บกแล้วก็เอาอันนี้
ทำเลดีๆหน่อย
ไปตั้ง
แล้วต้นนี้เหรอ
เอาเตาฮัลโหลไม่ต้องเอาอย่างนี้เอาเตาฮัลโหลเลยตั้งบนเรือเลยตั้งทับโต๊ะบนเรือท่อน้ำสักอันหนึ่งแล้วก็ทีนี้นี่ผมจะหาอันนี้ให้ครบชุดเลย
นี่อันนี้ผมถ่ายเบอร์
แล้วก็ผมจะให้เหยื่ออย่างนี้แล้วก็ผ้าชงกาแฟถ้าผ้าชงกาแฟไม่มีปัญหาเพราะผมมีเพื่อเย็นอยู่ ทุกวันเนี่ยลูกน้องผมที่อยู่กับผมว่าที่ว่าจะทำธุรกิจมาไม่ทำตามผมเนี่ย มาขายกาแฟได้ถูกนี่ผมขายได้100 ถุง
ได้
เพราะผมขายไม่แพง แล้วส่งให้ถึงบ้านด้วย
ผมก็ ไอ้คุณตั้งเขาตั้งมาเนี่ยคนบ่อยนัดเขานี่
บอกกินไปนะ เดี๋ยวเรามากินไปกัน